หลังจากมื้อวานนี้เฮามาสูบน้ำใส่อ้อยนะครับ บัดนี้แลงมาฝนตกพี่น้อง เป็นจั่งบุญหลายครับ ฝนตกอย่างแฮงเลยพุ้นนะครับ ตกทั่วแปลงทั่วไฮ่ดีหลายครับ ตกสองรอบพร้อม อันนี้ก็ได้เอา กำลังที่เอาเครื่องกลับบ้านนะครับ บ่ต้องสูบแล้วบัดนี้ครับ แล้วก็มาซ่อมอ้อยครับ นี่ครับ อ้อยที่ใส่ซ่อมก็เป็นอ้อยที่เพาะใส่ถุงไว้นะครับ เพาะใส่ถุงไว้ส่วนหนึ่งนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็สิแบ่งออกจากกอเก่ามันนะครับ แบ่งออกจากกอเก่ามัน เพราะว่ามันหนาหลายแม่นบ่ มันหนาแบบนี้พี่น้อง มันหนาคักแบบนี้ เฮาก็แบ่งออกนะครับ เอาเสียมแบ่งออก อุปกรณ์ที่ใช้นะครับนี่ ของผมจะเป็นเสียมแบบนี้ครับ เสียมแบบนี้ เฮาก็เซาะออกนะครับ เซาะออกแล้วก็มาวางยายหม่องใดที่มันห่างๆนะครับ หม่องกอใดที่มันบ่เกิดนะครับ เฮาก็วางยายไปเรื่อยๆ เพราะว่าฝนตกแฮงเติบพี่น้อง ก็ไคแน่อยู่ เป็นจั่งบุญอยู่ที่ฝนตกมาให้นะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็สูบได้แค่บริเวณนี้นะครับ บริเวณที่จะซ่อมหม่องนั้น บัดนี้ก็ที่ได้ซ่อมไปทั่วแปลงเลยแหละครับ ถ้าสูบน้ำก็ที่ประมาณ 2 ถึง 3 มื้อพุ้นแหละครับ ค่อยที่พอ เพราะว่าเฮาต้องสูบให้มันชุ่มชื้นนะครับ ชุ่มชื้นแล้วก็สามารถปลูกอ้อยได้นะครับ สามารถซ่อมอ้อยได้ แต่อันนี้ก็ฝนตกมาให้นะครับ ฝนตกมาให้ อันนี้ก็แบ่งเอาครับ เวลานั้นเขาก็แบ่งจากกอ พวกกอหนาๆเนี่ยพี่น้อง กอที่มันหนาๆเนี่ยเขาก็แบ่งออกมาปลูกหม่องที่มันบ่เกิดอ้อยบ่ขึ้นนะครับ เนี่ย อย่างเช่นกอนี่ก็แบ่งได้นะครับ แบ่งออกมาได้นะครับ จั่งกอไปเสร็จเขาก็แบ่งออกมาปลูกเลย แต่ก็บ่รู้นะครับ ว่ามันที่เกิดดีบ่หรือว่าจั่งใดนะครับ อันผมก็บ่แม่นเซียนในการเฮ็ดอ้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นการทำอ้อยในปีที่ 2 ของผมนะครับ ปีที่ 2 ผมก็คิดว่าน่าที่ซ่อมได้คือจั่งเฮาซ่อมข้าวนะครับ ถ้าเฮาไปยายมันก็สิแตกกอเพิ่มขึ้นมาอีกเนาะครับ ก็ลองเบิ่งครับ อันนี้ก็ไคแน่อยู่ ดินมันซุ่ม ก็ไล่เฮ็ดไปเรื่อยๆ เฮ็ดไปเทื่อละสองร่องสองร่อง มันก็สิมีดอนหม่องนี้ดอนหนึ่งนะครับ ที่ห่างๆเนี่ย มานี่ละ ตรงห่างเนี่ย แล้วก็หม่องนั้น ก็บ่หลายครับ ก็ซ่อมบ่หลายดอก ครับ ประมาณนี้ครับ จั่งใดก็ขอบคุณ FC ทางบ้านเฮาเด้อครับ FC สปป.ลาว FC กัมพูชา FC เมียนมานะครับ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปผม บ่ว่าที่เป็นช่องทางต่างๆนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปแค่นี้ก่อนเด้อครับ ขอบคุณหลายๆครับ